สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ
ตอนที่สามยานอวกาศที่สำรวจไปซึ่งยังไม่ได้สัมฤทธิ์ผลอะไรเลย แต่ดูเหมือนว่าเขาจะล้มเหลว หล่อนคิดว่าถ้าเขากลับไปเพื่อเติมเชื้อเพลิงกับอาหาร เขาก็ไม่มีเงินอยู่ดี งั้นกลับไปก็ไม่ได้อะไร ว่างั้นเขาก็คิดว่า เออ ดับเครื่องชนไปเลยดีกว่า แล้วเขาก็ขับยานอวกาศไปไกลถึงไกลขึ้น โชคดีที่ยังมีระบบ เอ ไอ คอยช่วยเหลือที่จะคอยสร้างแผนที่อวกาศให้กับเขา แต่แผนที่อวกาศนี้นั้นเป็นรูปแบบสามมิติ ซึ่งมันก็ถ้าเขาขับไปในแนว ในแนวตรง ขับไปตรงๆนั่นแหละ ข้อมูลข้างบนกับข้างล่างนั้นก็ไม่รู้อยู่ดีว่ามันส่วนไหน แต่ว่าแต่อย่างน้อยมันก็ยังมีสัญญาณจากศูนย์แม่อยู่ ศูนย์ใหญ่อย่างน้อยเขาก็น่าจะไม่หลงทาง แล้วเขาก็ขับยานอวกาศ ไปเรื่อยๆ ไกลขึ้นไกลขึ้น แล้วเขาก็พบเข้ากับดาวยักษ์ดวงหนึ่ง โอ้โห มันสวยงามมากเลย เป็นดาวแก๊สสีฟ้าแล้วก็มีวงแหวนด้วย มองยังไม่ทันไรหินอุกกาบาตที่ลอยอยู่ก็เฉียดเข้าไป โอ้ย เขาบอกว่าขับตรงนี้ไม่ดีเลย ไปทางอื่นดีกว่า แล้วเขาก็ขับยานมันไปอีกทางนึง แต่เขาก็เห็นดาวหางพุ่งผ่านไปด้วยความอยากรู้ อยากเห็นเขาจึงขับตามไป แล้วเมื่อตามไปได้ระยะหนึ่งไกลแสนไกล กำลังจะสิ้นหวังหมดวัน แล้วอาหารก็เป็นมื้อสุดท้าย แล้วก็กินไปเยอะเหมือนกัน แต่ว่าเขาก็ไม่ได้คิดมาก เขาคิดมากก็ไม่ได้ช่วยอะไร เพราะงั้นเขาหวังว่าจะเจอดาวสักดวงที่มีอาหารนะ แล้วก็เช้าวันต่อมาก็ขับยานอวกาศอย่างรวดเร็ว การที่อยู่ในอวกาศนั้น การที่จะรู้เช้ากลางวันเย็นกลางคืนนั้นแทบเป็นไปไม่ได้เลย แต่เขาก็มีการตั้งเวลาจักรวาลไว้ ซึ่งมันก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ แต่เขาก็ตั้งเอาไว้นั่นแหละ เพื่อให้มนุษย์นั้นสามารถรับรู้ได้ว่าควรจะพักกี่ชั่วโมง